ด้านนี้เป็นหน้าไม้นะครับ ด้านนี้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นหน้าไม้นะครับ ผมจะตัดออกก่อนนะ กิ่งไม่เอานะ กิ่งที่ไม่เอาก็จะตัดทิ้งไปก่อน กิ่งแขนงแรกคือ ตรงนี้นะครับ แขนงแรกนะครับ กิ่งแขนงที่สอง ความจริงมันน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ แต่ว่ามัน มันไม่แตกยอดให้ผมเลยอ่ะ ผมก็จะใช้กิ่งนี้เป็นแขนงที่สองก็แล้วกันนะครับ แล้ว อันนี้ผมก็จะยกลงมาเป็น เอ่อ กิ่งเมนนะครับ เป็นกิ่งเมน แล้วก็เป็นแขนงที่สามสี่นะครับ อันนี้พวกนี้ผมจะไม่เอาแล้วนะ กิ่งพวกนี้ผมจะไม่เอาแล้วนะ ตอนแรกก็จะเอา แต่ตัดสินใจแล้วไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเรา เราจะตัดเป็นแค่เป็นพุ่ม เป็นพุ่มแค่นี้ก็พอนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเอากิ่งแบบ เวียนขึ้นไปอีกเป็นกิ่ง เป็นยอด เป็นอะไรอย่างเงี้ย ตัดออกดีกว่านะ นี่ผมก็จะตัดออกเหมือนกัน ครับ แล้วกิ่งข้างใต้นี้ผมก็จะตัดออกเหมือนกันนะคะนี่ ดูแล้ว ดูแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีประโยชน์อะไร ผมจะต้องใช้ตรงนี้อยู่แล้วนะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ตัดไปก่อน เหลือตาเอาไว้นะคะ ไว้ใช้ในยาม เอ่อ ในครั้งต่อไปนะคะ เนี่ย เขาไม่ยอมแตกกิ่งให้ผมตรงเนี้ย ตัดตรงระหว่างตาตรงนี้นะ มันมีตาตรงนี้นะครับก็ตัด ตัดออก ออก แล้วก็แยกเป็นสองทางนะคะ แยกเป็นสองทางแบบนี้นะครับแยกเป็นแบบนี้นี่นะครับนี่ตัว วี นะครับ ต่อไปนะคะต่อไปก็ อันนี้เอาไว้เผื่อว่าตัวนี้นะครับมันออกมาเราจะได้ เราจะได้เอ่อเข้าฝั่งนี้อีกนะครับโอ้ยหักด้วย โอ้ยเนาะ เมื่อกี้ผมทำตาเสีย ทำตาเสีย บิด บิดให้ตากิ่ง ตั้ง ขวาซ้ายอย่างนี้นะครับ แล้วก็ กดลง แล้วก็กดลงแบบนี้ อันนี้คือแบบ ทำให้มันดูออกมาแบบ ให้มีความ สวยงามนะคะ แต่ว่าเรามั่วนะครับ เรามั่วแต่ว่าทำให้มันดู ให้มันดูสวยงามนิดนึง แต่ว่ามันต้องต่อกันกับตรงนี้ด้วยนะครับ มันต้องมีความแบบ ต่อเนื่องกันนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ เอี้ยวนี่แล้วก็มานี่นะครับ ต้องมีความต่อเนื่องกันนิดนึง เพราะว่ามันเป็นกิ่งเมนนะครับ เป็นกิ่งเมน นี่เขาก็จะมีความต่อเนื่องเห็นไหมฮะ นี่โค้งนี้โค้งนี้นะฮะ อย่างนี้นะคะ กิ่งแขนงแรก กิ่งแขนงที่สองนะครับ กิ่งแขนงที่สาม กิ่งแขนงที่สี่ แล้วก็กิ่ง ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆจนจนกว่าจะถึงประมาณนี้นะครับ เวลาตัดตัดพุ่มนะครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นรูปคล้ายๆแบบหลังเต่านะครับ ลวดเบอร์ ศูนย์จุดหก นะครับ ของผมใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เบอร์ ศูนย์จุดหก นะ เดี๋ยวผมต้องไปสั่งซื้ออีก จำไม่ได้ว่า ผมสั่งซื้อกับใครนะ อุ๊ย ขอบคุณลูก ไปดูตรงนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าตรงนี้ จะได้มีความถนัดนิดนึง นี่มาดูเดี๋ยวดูความต่อเนื่องกันนะครับ กิ่งแขนงที่หนึ่งแขนงที่สองนะครับความจริงกิ่งแขนงที่สองจะต้องอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเขาไม่แตกตานะก็จะเอานี้เป็นชดเชยไปก่อน หนึ่งสองสามสี่ ห้าย้อยลงมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะปิดให้มีความต่อเนื่องกันนิดนึงนะครับ ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าผมจะต้อง เอ่อใช้ความคล่องตัวผมนิดนึงนะครับเพราะว่าใน ขออนุญาตนะครับไม่สุภาพนิดนึง ต้องต้องบิด ให้เห็นนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว ทีนี้ผมก็จะบิดตรงนี้เอาไว้เลย ไม่ใช่สิอย่างนี้นะครับ ปิดตากิ่งเอาไว้เลยนะครับเพื่อให้เขาแตกเป็นสอง นะครับแตกสองแตกสามนะครับแตกสี่ไปเรื่อยๆนะครับ บิดตากิ่งเอาไว้นะ ได้ละอุ๊ย แล้วก็จับตั้งขึ้นสี่สิบห้าองศานะคะ มีความแบบไปสะดุดมันนิดนึง นะครับ ไปสะดุดเขานิดนึงจับตั้งชูขึ้นไปนะคะ ให้เขาเห็นตรงนี้เราเรามอง ขออนุญาตตัดตรงนี้แล้วกันยังไงเรามันโน้ม ยังไงกิ่งเนี้ยถ้าเราจะมาโน้มเป็นแบบ เป็นกิ่งแขนงที่สองมันไม่มันค่อนข้างที่จะไม่สวยนะคะมันเป็นการเหวี่ยงที่ไม่สวยงาม นะเวลา เราจะเห็นตรงนี้ฮะเห็นกิ่งแรกนะครับอันนี้ความแบบ จะเห็นเป็นจะเห็นกิ่งที่หนึ่งนะคะ มองตรงนี้นะคะมองตรงนี้ก็จะเห็นกิ่งที่หนึ่ง แขนงที่หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นแขนงที่สองนะคะ บิดตาเอาไว้เลยนะคะบิดตาเอาไว้เลย บิดตาให้ตั้งแบบนี้นะคะซ้ายขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็ ก็ได้แล้วนะครับอันนี้เป็นกิ่งที่หนึ่ง กิ่งแขนงที่สอง แขนงที่หนึ่งแขนงที่สอง แขนงที่สาม แขนงที่สี่ แล้วก็เป็นกิ่งเมน ต่อไปนะคะ ความต่อเนื่องนะคะความแบบ ความต่อเนื่องของเขานะคะก็จะเป็นอย่างนี้ เอี้ยว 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 เอี้ยวลงมาเอี้ยวขึ้นอย่างนี้นะ ทำให้มันดูต่อเนื่องนะครับ โอเคได้แล้วนะครับผมจะไม่ทำอะไรมากมายแล้วนะครับ นี่หัวจะจอดตั้งชูขึ้นไปนะครับชูขึ้น ชูขึ้นแบบนี้นี่ชูขึ้น ชูขึ้นเพื่อให้กิ่งโตไวนะครับ เพื่อทำให้กิ่งโต โอเค แล้วยังไงแล้วเดี๋ยวจะมาพบกันอีกครั้งนะครับเอ่อกิ่งนี้ก็รอก่อนนะครับ กิ่งนี้รอก่อนนะครับรอให้ตรงนี้มันมาพุ่งออกมาค่อยว่ากันค่อยแยกสองนะครับ แตกสองแล้วกิ่งนี้ก็อาจจะทำเป็น พุ่มยอดม้วนพุ่มยอดเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับพุ่มยอด ผมอธิบายไม่ถูกนะ พุ่มยอดตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกันนะครับ โอเค ดูความแบบ ท็อปเขาเรียกว่าอะไรด้านบน นะครับ ด้านล่าง โอเคฮะจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับสำหรับ อี พี นี้ผมจะ ทำให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ